เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่ก็จะได้มา พูดถึงวิชาชีวิตตอนที่สองร้อยหกสิบหกนะวันนี้ก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยในเล่มที่สี่สิบสองนะซึ่งก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวของ เอ่อคำตรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะว่า เอ่อ ญาตินั้นเนี่ยมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งนะลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่งทรัพย์มีความสันโดษ นะนิพพานนั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง นะ ในชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยใน ความคุ้นเคยนะความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนะสัมพันธภาพนะสัมพันธไมตรีระหว่างเพื่อนมนุษย์นะที่มีต่อกันเนี่ยนะ มันเป็นความเป็นหากว่าเป็นสัมพันธภาพที่ลึกซึ้ง นะมันก็เป็น เอ่อถือว่าเป็นเป็นญาติอย่างยิ่งได้นะหรือความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเป็นลาภที่ยิ่งใหญ่นะใครมีสุขภาพแข็งแรง นะหรือว่าความสันโดษนะถ้าเกิดว่าเอ่อมี มีความพอเพียงเนี่ยนะเราก็ถือว่า เป็นเป็นสุขได้ ถือว่าเป็นเศรษฐีได้นะหรือว่า สุขอื่นใดยิ่งกว่าพระนิพพานไม่มีนะนี่ก็เป็นถ้อยคำในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะซึ่ง ในวิชาชีวิตนั้น แก่นแท้ที่เราปรารถนากันก็คือความปิติสุขนะชีวิตมนุษย์ก็ปรารถนาความสุขความมั่นคง นะความสำเร็จความอิ่มเอมนะทำงานได้ลุล่วงแล้วก็ สามารถที่จะได้รับการ ยอมรับนะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ พึงจะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลนะ ให้ข้อแนะนำอะไรซึ่งกันและกันเพราะนั้นในสิ่งที่พระองค์ทรงทรงตรัสในเรื่องของความคุ้นเคยนะความผูกพันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นญาติได้ทีเดียวนะ ในเรื่องราวหัวใจสำคัญของวิชาชีวิตนั้นก็คือเรื่องของจิตนะในเรื่องของสติ นะว่าถ้าว่าเรามีสติระลึกรู้อยู่ กับปัจจุบันขณะกับที่นี่เดี๋ยวนี้นะเวลานี้ขณะนี้นะที่วัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ นะก็ถือว่าเป็นหลักของการฝึกจิตนะดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกนะ เพราะนั้นการที่เรา ดำรงชีวิตนะด้วยทัศนคติที่ดีนะด้วยความ เบิกบานใจนะก็ ทำให้เรามีความ เป็นสุขได้นะสามารถที่จะใช้ ปัญญาในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่จะรู้ถึง ปัญญาว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำความเป็นที่มีอารมณ์ที่ ไม่มีโลภะโทสะโมหะไม่ฉุนเฉียวนะหรือแม้แต่ จิตวิญญาณที่มีความ มั่นคงในหลักธรรมในหลักกุศลธรรมเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นความเข้าใจนะของความเป็นจริงที่ลึกซึ้งนะแห่งธรรมะของ สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้เพราะว่าธรรมะนั้นก็คือ ธรรมชาติถ้าหากว่าเราได้มีความอยู่กลมกลืนกับธรรมชาตินะเข้าใจในความเป็นจริงของธรรมะเข้าใจในความเป็นจริงของธรรมชาติเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกอิ่มเอมเบิกบานได้นะเพราะนั้นบางที หลวงพี่เดินเข้าไปใน คล้ายๆเป็นป่าเล็กๆนะเส้นทางเดิน ตาม ดอยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยมีต้นไม้มากมายเนี่ยมันก็มีความ เบิกบาน ต่างๆได้เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้นะความกลมกลืนกับธรรมชาติเช่นนี้เนี่ย นะก็เป็นสิ่งที่ที่ดีนะทำให้ใจเรา เบิกบานนะไม่ โกรธง่ายนะเพราะพระองค์ก็ทรงตรัสไว้มีก็มีเนื้อหาในธรรมบทนะในคาถาธรรมบทถึงการละความโกรธการละความถือตัวหรือความเย่อหยิ่งนะสะกดความโกรธไว้นะพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ แล้วพระองค์ก็ เพราะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสถึงคนไม่ถูกนินทาเนี่ยไม่มีในโลกนะเพราะฉะนั้น ในถ้อยคำนะที่ทรงตรัสว่าความนินทาและการสรรเสริญนั้นเนี่ยเป็น เป็น สิ่งที่ คู่กันนะไม่มีใครที่จะไม่ถูกนินทาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นใน เนื้อหาของพระไตรปิฎกเล่มนี้หรือแม้แต่ในเรื่องราวของการรักษาความกำเริบทางกายนะเป็นผู้มีความสำรวม นะสำรวมในในกายนะ ละกายทุจริตนะประพฤติสุจริตทางกายนะรักษาความ กำเริบทางวาจานะสำรวมทางวาจานะละวจีทุจริตนะ ประพฤติ สุจริตในทางใจต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็น คำสอนที่พระองค์ทรงตรัสไว้ที่วัด เวฬุวันนะก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เหมือนกันนะ ในเรื่องนี้มีถ้อยคำที่ทรงตรัสไว้ ที่วัดเวฬุวันว่า พึงรักษาความ กำเริบทางกายพึงเป็นผู้สำรวมทางกายพึงละกายทุจริตแล้วประพฤติสุจริตทางกาย พึงรักษาความกำเริบทางวาจาพึงเป็นผู้ สำรวมทางวาจาพึงละวจีทุจริตแล้ว ประพฤติสุจริตทางวาจาพึงละ ความกำเริบทางใจนะพึงเป็นผู้สำรวมทางใจและพึงละมโนทุจริตแล้วประพฤติสุจริตทางใจ ทีละชนทั้งหลายสำรวมทางกายสำรวมทางวาจาสำรวมทางใจทีละชนเหล่านั้นนะ แลชื่อว่าสำรวม เอ่อ รอบคอบดีแล้วนั้นในเรื่องความสำรวมทั้งทางกายวาจาใจนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวที่ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนะสุขอื่นใดยิ่งกว่า พระนิพพานนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสุขที่ที่สุดแล้วนะก็มีอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้เหมือนกันนะ ใน ในถ้อยคำ ในถ้อยคำเนี่ยนะ ว่า ลาภทั้งหลาย มีความไม่มีโรค เป็นอย่างยิ่งคือไม่มีโรคภัยถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้ว ทรัพย์มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่งคือรู้จักพอนี่ก็ถือว่า รวยแล้วนะญาติมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งก็คือความคุ้นเคยนั้นถือว่าเป็นเป็นญาตินะ พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะสุขอื่นใดยิ่งกว่าพระนิพพานเนี้ยไม่มีนะหรือแม้แต่ในเรื่องการละความโกรธนะก็มี อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะ ว่าในในธรรมธรรมบทว่าบุคคลพึงละความโกรธนะสละความถือตัว นะ การนินทาและสรรเสริญนั้นเป็นของเก่านั้นไม่ใช่เป็นเหมือนในวันนี้ชนทั้งหลายย่อมนินทาผู้นั่งนิ่งบ้างย่อมนินทาผู้พูดมากบ้าง ย่อมนินทาผู้ พูดพอประมาณบ้างผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะคนผู้ถูกนินทาโดย ส่วนเดียวหรือว่าอันเขาสรรเสริญโดยส่วนเดียว นะไม่มีก็คือมีทั้ง ถูกได้ทั้ง นินทาทั้งสรรเสริญอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เข้าใจ นะในความเป็นจริงของชีวิตเช่นนี้นะก็ทำให้เราสามารถที่จะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายแห่งความสุขนะได้อย่าง ได้อย่าง ได้อย่างแบบเข้าใจชีวิตนะสามารถที่จะ มีความเข้มแข็งนะเชื่อมั่นทาง จิตวิญญาณนะ มีพลัง ชีวิตนะคือความปิติสุขนะเป็นตัวนำ นะในการดำรงชีวิตต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ซึ่ง การที่เราจะดำรงชีวิตได้อย่างปิติสุขนะได้อย่าง สมบูรณ์พร้อมเพียบพร้อมดีงามนะก็ เราก็พึงที่จะต้องเอ่อมีความ กตัญญูกตเวทีมีการสำนึกรู้คุณนะเขาบอกครูบาอาจารย์บอกว่าการ สำนึกรู้คุณนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเป็นพลังของชีวิตเลยเพราะว่าถ้าหากว่าเรา เอ่อเป็นคนมีความกตัญญูกตเวทีเนี่ยนะ เราก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความ เอ่อเจริญอย่างแน่นอนนะ เพราะนั้นการสัมพันธ์ทั้งกับตัวเองนะหรือแม้แต่กับผู้อื่นนะในเชิงสร้างสรรค์นะด้วยการมองโลกในแง่ดีนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญในจิตใจความมี ความสุขสงบนะในในใจต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะพิจารณาถึง กายใจของเราให้ดีนะอยู่กับความสงบได้นั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ มีความ งดงามเบิกบานแล้วนะเพราะว่า ถ้าหากว่าเราอยู่ในที่สงบนะ มันก็สุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบนั้นเนี่ยไม่มี เมื่ออยู่ในที่สงบนะก็สามารถที่จะมีอิสรภาพนะที่จะ เจริญภาวนาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะสามารถที่จะใคร่ครวญนะใน สิ่งที่ดำเนินมาในชีวิตนะเพราะฉะนั้นชีวิตนั้นก็ถือว่าเป็น เรื่องที่มีโอกาสที่จะพิจารณาตัวเราเอง ให้ดีขึ้น นะซึ่ง ถ้าหากว่าเราได้ซึมซับกับธรรมชาติเนี่ยนะเราก็จะรู้สึกได้ว่า ความสงบอันล้ำค่านะที่อยู่กับธรรมชาตินั้นเนี่ยเป็นความเป็นความเบิกบาน ของ ของชีวิตนะเป็น ความมุ่งมั่นปรารถนาของของผู้คนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการมีสติรู้ตัวก็ดีการมีอารมณ์ที่เบิกบานแจ่มใสก็ดี นะ การนำคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเนี่ยนะเอาไปประพฤติปฏิบัตินะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างดีที่สุด ในขณะนี้ในขณะที่เราเอ่อยังมี ลมหายใจนะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ มีความสำรวมทั้ง กายทั้งวาจาทั้งใจต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ การรักษาดูแลสุขภาพอย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่อ่านให้ฟังแล้วว่าการไม่มีโรคนั้นเป็นลาภอันประเสริฐถ้าเราไม่มีโรคภัยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นลาภของชีวิตแล้วเพราะว่าบางที ผู้คนบางท่านเนี่ยท่านมีความรู้ความสามารถมากแต่ว่าพอโรคภัยเข้ามาคุกคามเบียดเบียนเนี่ยโอ้ แย่เลยทรัพย์สินที่มีมากมายก็ดีความรู้ความสามารถที่มีมากมายก็ดีเนี่ยนะก็ ก็แบบว่าถดถอยถดถอยไปนะเพราะนั้น สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนะที่จะให้เราได้เห็นนะได้เห็นถึงถึงความ ความ ความสำคัญนะความสำคัญของ ของการช่วยเหลือเกื้อกูลการผูกพันนะใน พรหมวิหารธรรมก็ดีในสังคหวัตถุสี่ก็ดีนะในเรื่องเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะหรือการให้ทานนะการพูดจาที่ไพเราะอ่อนหวานมีความเมตตาไม่โกรธง่ายอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะแล้วก็เข้าใจใน หลักแห่งความเป็นจริงของความเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตานะเพราะฉะนั้นหากว่าเราสามารถที่จะทำจิตใจให้มีความ เจริญงอกงามนะสามารถที่จะเคารพตัวเองได้นะในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่ดีคนหนึ่งนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นความ เป็นความประเสริฐนะเป็นความประเสริฐอย่างมากมายของ ของ ของ ของชีวิตเราแล้วว่าการที่เราได้เกิดมาในโลกใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นโชคดีเรามีอากาศที่บริสุทธิ์นะโดยไม่ต้องซื้อหาบางทีถ้าหากว่าเราอยู่ในที่สูง นะ จากระดับน้ำทะเลมากๆสูงๆที่อากาศเบาบางเนี่ยนะ ถ้าหากว่าไม่ดูแลตัวเองให้ดีเนี่ยอาจจะ เสียชีวิตได้นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยู่พื้นราบแบบเนี้ยนะหรือไม่สูงเกินไปที่มีมวลอากาศปกติเนี่ยโอ้เราก็สามารถที่จะ สามารถที่จะแบบยังไงอะ สูดอากาศได้อย่าง ผ่องใส เบิกบานต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือบริโภคนะน้ำสะอาดนะ อาหารที่แบบมีคุณภาพผักผลไม้ที่มีคุณภาพต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะนี่ก็ถือว่าถ้าหากว่าเรามีมีปัจจัยสี่มีอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเนี่ย นะ ก็ ถือว่า เราก็สามารถที่จะมี ชีวิตอยู่รอดนะโดยใช้หลักศีลธรรมหลักจริยธรรมเป็นตัวเป็นตัว นำนำทางของเราไปนะ ก็สามารถที่จะ ดำรงชีวิตได้อย่างอิ่มเอมได้อย่าง มีปิติสุขนะสามารถที่จะทำการงานใดๆได้อย่างมีความมั่นคงไม่หวาดระแวง นะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการงานนั้นได้นะด้วยหลัก อิทธิบาทสี่คือฉันทาวิริยะจิตตวิมังสา นะแล้วเมื่อเราประพฤติปฏิบัตินะตาม หลักธรรมของพระพุทธองค์ในเรื่องความเป็น ผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคล ในธรรมของสัตบุรุษแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จสามารถที่จะได้รับการยอมรับได้นะสามารถที่จะ มีเพื่อนนะมีเพื่อนที่ดีนะมีเพื่อนที่ดีได้นะ เพราะฉะนั้นการสอนตัวเองนะ การดูจิตนะถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญความเคารพความศรัทธานะในตัวเองนะว่าเรานั้นก็เป็นผู้ที่ หมั่นประพฤตินะหมั่นประพฤติปฏิบัติ นะ ในตามหลักธรรมของพุทธองค์ นะมีความ สำรวมนะระมัดระวังซึ่งความสำรวมนั้นมันก็ต้อง มาจาก การมีสตินะการมีสติเนี่ยทำให้เรา มีความ สำรวมในการ ดำรงชีวิตได้ เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น ที่นี่และเดี๋ยวนี้นะ here and now นะ หรือปัจจุบันขณะการมีสติระลึกรู้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดนะ เราก็สามารถที่จะพก พกพาความสุขความ สงบไปได้ทั้งสิ้น นะมีครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่า สวรรค์นั้นมันอยู่ที่ตัวเรานรกมันอยู่ที่ตัวเราเราจะไปไหนถ้าเราพกสวรรค์ไปด้วยนะคือคิดแต่สิ่งที่ดีมันก็เป็นสวรรค์ นะถึงแม้จะไปอยู่ในสถานที่ที่อึกทึกครึกโครม นะแต่ก็อย่างว่าเราบางทีถ้าอึกทึกครึกโครมมากในเวลาค่ำคืนที่เราจะต้องพักผ่อน มันก็ มันก็แบบทรมานใจเหมือนกันนะว่าเรายังไม่สามารถที่จะ ปลง นะปลงว่าเสียงหนอเสียงหนอดังหนอดังหนออะไรได้บางทีมันก็มันก็หงุดหงิดเหมือนกัน เพราะนั้นบางทีการทรมานเชลยสมัยก่อนทรมานนักโทษก็ใช้เสียงเสียงรบกวนโสตประสาท นะทำให้แบบว่าเอ่อเกิดความเครียด นะแก่นักโทษ หรือเชลยนะที่จะคายความลับอะไรต่างๆที่เก็บไว้ ออกมาเหล่านี้เป็นต้น ในแก่นแท้ของชีวิตคนเรานั้น ความปิติ สุขสันต์และหรรษา การมีร่างกายที่สุขภาพแข็งแรงตลอดมา ย่อมนำพาความเบิกบานในจิตใจ ชีวิตนั้นหากทำดี อย่างมุ่งมั่น ใช้หลัก ความขยันเป็นจุดหมายมีความ กระตือรือร้น อย่างมากมาย ย่อมนำพาความสำเร็จอย่างแน่นอน จะได้รับการยอมรับจากสังคม ว่าเป็นผู้ ที่น่าชม เป็นหนักหนา ชีวิตเราพึงมีจุดมุ่งหมาย ตลอดมา เพื่อความสุขสงบ ในจิตใจ มีทัศนคติ ที่งามยิ่ง จากใจจริง แห่งพรหมวิหารธรรมได้ มีปัญญาจิตวิญญาณเบิกบานใจ เข้าใจถึงโลกธรรมไซย่อมดีงาม ว่าสุขนั้นย่อมคู่กับทุกข์แน่ สรรเสริญนินทาย่อมมีเช่นนี้นั่น ขอให้เรามีใจที่ศรัทธาและเบิกบาน สร้างจิตใจให้เจริญงอกงาม ตลอดไป เมื่อปรารถนาบรรลุความสำเร็จ พึง มุ่งมั่น เด็ดขาดเช่นนี้ได้ มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน อย่างมากมาย มีทัศนคติไซ ที่เบิกบาน ปรารถนาสิ่งใดในชีวิต พึงทำสิ่งนั้นเป็นนิจ อย่างมุ่งมั่น แรงกระตือรือร้น ย่อมดี อย่างมากพลัน ประการสำคัญต้องมีสติควบคุมตน มีความสำรวมทั้งในกายวาจาใจ จะพูด จะกระทำสิ่งใด ต้องฝึกฝน ทำสิ่งที่เป็นกุศลธรรม นำใจตน ในกมลย่อมเบิกบานสำราญใจ ความอยู่รอดของ สรรพชีวิตทั้งหลายนั้น คงต้องเกื้อกูลกันอย่างมั่นหมาย มี ศีลธรรม นำหน้าประจำใจ มีสันติสุขเบิกบานในใจย่อมดีงาม มีความกตัญญูกตเวทีเป็นที่ยิ่ง ถือเป็นสิ่ง สัญลักษณ์ ดีหนักหนา ผู้มีความกตัญญูกตเวทิตา ย่อมเป็นเครื่องหมายของคนดีอย่างแน่นอน ทำจิตใจให้เบิกบาน สำราญยิ่ง เคารพในทุกสิ่ง ที่ดีนั่น เข้าใจในชีวิต สารพัน ว่าโลกนั้นมีอนิจจังทุกขังอนัตตา ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ สี่สิบสอง ในวันนี้นะในเรื่องราวของ เอ่อความไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐนะความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนะ ในเรื่องราวของการละความโกรธนะ คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะก็ รวมถึงความเป็นผู้มีความสำรวมในกายวาจาใจขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในวัดพระเจ้าเม็งรายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ทำบุญที่วัดพระเจ้าเม็งรายนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดา ได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร